เที่ยเกมมันก็
ว่าสิสาหัวนี่บ่แม่น
มาเคาะประตูป๊อกป๊อกอีแม่นอนแล้วบ่นอนแหละกูเบิ่งหนังอยู่ซั่นแหล้ว
หนาวเลยสา
ยาย <laughs> ตัวใดก็เลขงวดเนี่ย
ห้ากับเก้าเต็งเอาโลดขายนามาซื้อโลด
ไว้มาจั่งสิว่าจั่งซั้นนะเนี่ย
ก็ว่าจั่งซั้นตั่วผู้มักเลขอะ
ห้ากับเก้า
เอ้า พ่อใหญ่นั่นน่ะซื้อหยังก็เบิด
อืม
เก้าหยังล่ะบัดเนี่ย
ขายหยังก็เบิดซื้อหยังก็บ่ถูกจ้า
เก้าหยัง
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
บาดนี้ เดี๋ยวสิ้นสุดท้ายมอไซค์ยายดำ
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด
ไปขายมอไซค์ได้ห้าพันไปซื้อลอตเตอรี่เบิด
ปาดเจ็บพกสุดหลักมันตัวเนี่ย
ทุกบาทเงินห้าพันน่ะ
เจ็ดตัวเนี่ย
ถือบ่
ห้าเด้บัดเนี่ย
บ่ถือจักบาทไปผูกคอตายพร้อม
ห้ากับศูนย์ห้าห้าหนึ่งห้าเก้าเท่านั้นละ
เลขออกแล้วน่ะ
อืม
หลักน้อยมันก็น้อยหลักหลายมันก็หลาย
ขายมอไซค์ได้คันได้ห้าพันบาท
เก้าเก้ากับศูนย์น่ะหลักศูนย์กับ
ไปซื้อลอตเตอรี่เบิดทุกบาท
หลักเก้านี่สุดหลัก
แล้วเลขออกเรามา
อืม
ศูนย์สองฮอดศูนย์เก้า
ตรวจบ่ถือจักโตจัก
ศูนย์สองศูนย์เก้า
อย่าง
อืมหลักเก้าก็
บาท
บาดนี้ก็ไปผูกคอตายก็เหมือนบ้านไทย
เก้า เก้าหนึ่งฮอดเก้าแปด
แล้วเขาซื้อเป็นแสนกันเนาะไปซื้อ
แล้วนี่สิบัดนี้สิคัดคัดเต็งตัวใดบัดนี้มีตัวคัดบ่
เอาแล้วซื้อมาเบิดแล้วแล้วขายเบิดแล้วอิหยังอะไรแล้วซื้อเบิดแล้ว
คัดมันก็ตัวหารแหล้ว
เออลอตเตอรี่น่ะ
เออแล้วซื้อมาทุกงวดทุกงวดทุก
ห้าหยังล่ะบัดมันหลายห้าน้อ
อืมก็หาเก้า
ปีทุกเดือน มันบ่ถูก
ห้าเก้า
หาเก้าหาหนึ่ง
บาดนี้เดี๋ยวมาใช้สิ่งสุดท้าย
ให้เต็งห้าเก้าห้าหนึ่ง
เอาข้าวน่ะ
อืมศูนย์หารตัว
ไปขายได้ห้าพันแล้วมาซื้อลอตเตอรี่บ่ถูกจักโตเลย
อืม เลขล็อกสลิงเจ้าจะเก่ามันบ่เคยพลาดเนาะ
บ่
ตรวจ
เบิ่งหนึ่งนั่น
พลาด
เบิ่งแล้วบ่ถูกแล้วไปผูก
ก็ออกอยู่สิบเจ็ด
บ่พลาดจักงวด
คอตายเลย
แต่ว่าแปดศูนย์นั่นมันเป็นตัวกลับเนาะมันเป็นศูนย์แปด
อืม ของข้อยมันศูนย์แปด
โอ้ยเว้าแบบนี้จังคือตุท้องมันกินเหล้าเนาะมันบ่
อืม ก็ซั้นเข้าบนเข้าล่างคันกลับนะ
ตุท้องเราก็ซื้อเลขแต่เราบ่ถูกจักเที่ย
อืม ซื้อเลขบ่กลับตับแตกเพิ่นว่า
อืม
คือตุสลีเห็นบ่ตุสลีก็ซื้อตลอดแต่ว่าบ่ถูกจักเที่ยเลขน่ะ
อืม เบิ่งหันมาทางนี้
ซื้อทุกงวด คันเลขใกล้สิออกไปแล้วก็ตู้จันแต้วย่างไปตรงนี้
หันหันหันมาทางนี้บาดเนี่ย <laughs> เออคุณยายอย่าไปเฮ็ดหัวลูกหัวหลาน
บัดนี้ออกน้ำค้างน้ำมือเสียก็บ่ถือจักโตตุสลีน่ะ
เนี่ยเว้าไปหยังน้อบาดนี้เนาะ
บ่มีดวงนี่ บ่พื้นตุสลีซื้อเลขบ่ถือจักเที่ยจักงวดจักเดือนจักปี
<laughs>
อันแต่ซื้อทุกงวด
บ่
เลขออกแล้วย่างไปหาอาจารย์สะท้อนที่บ้านหนองดิง
<laughs>
สาหลอน
ไปนอนนั่นเอาเลขน้ำเพิ่น
ไปนอนเอาเลขวันศีลไปโลด
เออเออเออ
ไปกับตู้จันแต้
เลขใกล้สิออกไปโลด
แต่ว่าบ่บ่มีถูกจักเทื่อ
อืม
บ่ถือจักเที่ย
บ่ถือจักเที่ย
แต่ว่าหั้นไปอยู่บ่เซา
ไปซื้อตลอด
เที่ยละห้าร้อยหกร้อยสมัยแต่กี้เงินร้อยมันปานเงินพัน
อืม
ซื้อทุกงวด
เนาะเงินหมื่นเนาะ
อืม
ใบกันเบิดแล้วรูปแล้วก็มาหานกขาย
เออ
ตัวละสามบาทสี่บาทตัวละห้าบาทไป
เออเออ เออมักเลขเด้
อืม
เออตู้สีเล่นเลขตลอดเด้อ
อืม
จักข้อยมักน้อยมักหลายข้อยเฮ็ดเลขก็เป็นแหล้วข้อย
แต่ทั้ง
<laughs>
ทั้งถูกบ่มีว่าติอั่นไปเอาเลขหั้น
บ่มี
อืม
บ่มีถือของเพิ่นจักเที่ย
ข้อยเฮ็ดเลขเป็นแล้วข้อยบ่ไปเอาไสข้อยถูกข้อยก็เอาบ่ถูกข้อยก็บ่เอาข้อยบ่เสียใจพร้อม
อืม อืม
ข้อยบ่ซื้อนำไผ
สู้ทุกข์สู้ยากพากันสู้เรื่องเลขมื้อนี้ดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่นอนมาสิง้อมาถามยายดำเด้บัดนี้
อืม
<laughs> เป็นได้อีแม่
จักจักสิซื้อตัวใดติ
มักตัวใด ฮะ
มักทุกตัวแต่บ่ถือจัก
มักตัวใด
มักตัวตัวเองคิดว่าน่ะ
มักทุกตัวบ่ฝันดีบ่
อืม
ฝันดีบ่
ฝันดีอยู่แล้วเนาะ
ฝันดีฝันว่าจั่งใด
มันดีมันถือว่ามันน่ะเอาหลายๆก็
ฝันว่าจั่งใดอั่นฝันดีอะนะ
ความฝันเนาะ
<laughs> ของผู้นอนบ่
เสียความฝันบ่
พวกผู้นอนก็มี
ของผู้นอนก็มี
เสียความฝันเสียพันเสียหมื่นเพิ่นว่า
เอ้าฝันว่าจั่งใดฝันดีหั้น
โอ้ยฝันว่าไปดับตู้ไฟจ้างคนดำนาแล้วมีแต่เด็กน้อยว่า
<laughs> ฝันว่าตาตาไผจ้างคนดำนา
เด็กน้อยก็ซื้อ
หั้นมีแต่เด็กน้อย
หนึ่งสี่ตัว
บ่สี่หนึ่งก็หาหนึ่งล่ะดิ
สี่หนึ่ง
คันน้อยใหญ่เป็นสองเด้ออย่าว่าเป็นหนึ่งเด้อ
อืม
น้อยน้อยก็บอกกันตัน
อืมน้อยกว่าบักตัน
ดำนาน่ะสุดพุ่นน่ะจักเที่ยสุดพุ่นน่ะให้นาน่ะ
อื
มาตัวไปหยังคือบ่จ้างมาเบิดบ้านเขาว่าน่ะ
ม
คันน้อยยังว่าเป็นหนึ่งคันซ้ำเขาอั่นบักซันเขาบักตันมันเป็นสองนี่
อืม ว่าให้ตาไผน่ะบ่
อืม
เลย
เป็นหยังคือบ่จ้างมาเบิดบ้าน
เป็นหนึ่งก็
คือบ่จ้างมาเบิดบ้านว่าให้เราจั่งซี้
หนึ่งนี่
อืมเป็นหยัง
ล่ะ
กูฝันน่ะ
คือเอาแต่เด็กน้อยแท้
ซ้ำนี่แล้ว
อืม
อื
น่ะมานั่งตักคน
ม
แล้วน้ำก็ขึ้นมาขึ้นมายับขึ้น
ตามเคยฝันผู้เดียว มันเป็นสี่ว่ะ
ยับขึ้นมันก็ขึ้นมาขึ้นมาเด็กน้อยก็นั่งนี่ตักน้ำก็ขึ้นมา
อื ม สี่มันสิมาแต่ไสเอาสี่น่ะ
น้ำขึ้นมาก็เป็นหนึ่งอันนี้น้ำ
ให้นาดิ
แต่ตัวน้ำก็นึ่งเด็กน้อยก็นึ่ง
โอ้ให้นานเป็นสี่แก่เนาะ
อืม
อื
ปี
เด็กเด็ก
ม
นึงน่ะกูฝันได้น่ะสี่หนึ่งหนึ่งน่ะ
น้อยก็เป็นหนึ่ง
อืม
น้ำเต็มสังนี่น้ำก็เป็นหนึ่งสังก็สี่แก่
เอาไงว่าเขียนแล้วสี่หนึ่งห้าร้อยคูณห้าร้อยยังวะ
ยายนี่ฟันน้ำก้นตัวนั้นออกแล้วสี่หนึ่งหนึ่ง
บ่บ่พุ่นแต่หลายปี
บ่บ่ยายนั่นนายแม่
อืม
แล้วว่าอั่นจ้างเด็กน้อยไปดำนาน่ะ
น้ำก็เป็นหนึ่งเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งไถนาก็สี่แจว่าว่าหั้นคือบ่ฝันมันออกสี่หนึ่งหนึ่งหั้น
แม่น
เอ้าสี่หนึ่งวันได้ออกเนาะ
โอ้บัดนี้ตีใส่สี่หนึ่ง
อืม
มักสี่หนึ่งบ่เดี๋ยวนี้
คือสี่หนึ่งหาหนึ่งไว้นี่แล้ว
อืม
เลขสี่หนึ่งบ่เคยออกดอกแม่เอ้ยออกแต่สิบสี่นี่ล่ะ
เอ้าซื้อเลขก็ต้องกลับตั่วเนาะ
อืม
คือเจ็ดหนึ่งจั่งซี้
อืม
ปีละเที่ยก็บ่พ้อ
อืม โสกันโสทุกข์โสยากว่าเลขวันที่หนึ่งมีนามันสิออกหยัง
เอาบอกคน บอกปองมันตายไหมมาบอกข่อยแล้วเนาะสี่สองน่ะข่อยอันสิซื้อสิบตัวยี่สิบตัวน่ะยายน้องบ่ให้
เลขออกยากที่สุดนี่คือเลขสี่ห้า
เลขกันยายน้องบ่ให้
อืม
สี่ห้า
ให้ห้าตัว
ปองผู้นอนปองผู้นั่งพี่น้องเอ้ยในขณะนี้สามทุ่มแล้ว
บาดนี้ยายแปล
เออเจ็ดหนึ่งก็ออกยาก
เอ๋จะ จะซื้อเลขตัวใดข่อยสิซื้อสี่สอง
พู้นน่ะ ปองผู้นอนหาเหาให้กัน
อัน คัน
หาเอา
ก็มี
เจ้าใจเจ้าก็ซื้อหลายๆว่าซั่น
อืม
คักหลาย
บัดยายแปรซื้อน่ะให้ผู้ซื้อน่ะให้ห้าตัว
เออ เออ
ยายน้อมน่ะ
อืม
ยายแปรซื้อให้สิบตัวยายแล้วเราสิบคูณสิบเราหนนั่งอ่ะ
ออกบ่บัดนี้
ออกตัวสี่สอง
โอ
บอกปองน้อง้ บอกวันตายไหมน่ะ
บ่
อืม
อ้าวบัดนี้บ่ฝันอีกบ่บัดนี้เที่ยวเนี่ย
อืมบ่ฝันเห็นจักเที่ย
บ่ฝันได้หยังบ่ฝันมักเลขตัวใดบัดทีนี้
เอาก็ยังฝันมายายนั่นน่ะ
แค่สลวย
มานั่งลงลูกกินนม
โอ
ยังเว้าอยู่นั่นเด้
้ ยายรวยน่ะ
บ่เดียว อันนี้ย้ายรวยแล้วหันปูนผู้มาหาผู้สันหันเขียนให้
โอ้ อั่น ปู่ยศ
แล้วให้อือแล้วให้กูเบิ่งมือสิวันศีลอยู่วัด
อื
เอาเอายายเอาเอาเอาแม่นยังล่ะแม่นยังก็เบิ่งเอา
ม อืม อือ
อันเออไว้นี่เราก็ไปหย่อนเทน้ำก่อน
วงไว้พร้อมนี่เนาะห้าสามเจ็ด
ๆ บ่ อื
บัดนี้
ม
กลับมามาเปิดเบิ่งเอาเจ้ามาใจ
ยายนี่ว่ามันมีเจ็ดนี่
อืม
ปู่สันเพิ่นมาเติมน้ำมัน
อืม
เพิ่นมีจากองค์ปู่ดำๆเออจากดำจากขาวละสามองค์มันน้ำกัน
อืม
เพิ่นเอารถมาเติมมันเพิ่นสิไปใส่หมูแล้วปู่นั้นเพิ่นเขียนให้
อืม
ใช้ถือไว้ว่าน่ะ
อืมเอ้าอันอันเฮาไปนั่นมื้อนั้นเท่าไหร่ก่อน
ไหน
มื้อเฮาไป
สี่ห้าศูนย์
เดี๋ยวอย่าลืมเด้อ
สี่ห้าศูนย์
สี่ร้อยห้าสิบ
อืมสี่สี่ร้อยห้าสิบเพิ่นว่านับบ่สี่ร้อยห้าสิบ
มื้อเพิ่นไปบวชชีพราหมณ์
อืมย้ายสิไว้
เพิ่นบอกเลข
พระปู่นั่นน่ะเขียนให้ปู่ขาวๆน่ะ
สามหลัก
อืม สามหลัก
ห้าสามเจ็ดแล้ววงกลมไม่พร้อม
อืม แล้วบัดนี้ฝันหยังเกาะบัดนี้ ว่าสาวหยังเกาะ
ฝันว่าย้ายนั่นน่ะดำๆอ้วนแล้วเราอุ้มลูกน้อยน่ะกินนม
อืม
ข้างนี้ก็บ่บ่ให้ลูกกินหรอกแต่ว่าแก้ลดเสียไหนออกเอานมก็ย้อนตาต้านนมก็ใหญ่ๆแล้วก็ได้
อืมอืม อืม
ลูกกับผู้น้อยๆดำๆแม่กับผู้ดำอยู่แต่ว่าผู้ใหญ่ผู้อ้วน
อืม อืม
เอาลูกกินนมอุ้มลูกกินนมเลยจ้ะกินข้างนี้แหละแล้วของมือข้างนี้ละอุ้มมือข้างนี้เช้าแขนเสียเสียนมเขาในเป้าเสีย
อืม
ก็ได้ว่าตีนมเป็นหนึ่ง
ไปญี่ปุ่นสำ
อืม
โอตีนมเป็นศูนย์
บายบ่
อืม
เงียบ
แล้วถามว่าตีเป็นหนึ่ง
ก็บ่เงียบ
บ่
นมเป็นหนึ่งนม
กูตีเป็นศูนย์
ก็คือเก่า
อืม
เพราะว่ากูว่ามันสิเป็นศูนย์เป็นหนึ่งศูนย์สี่บอกหั่นแหละ
เออ
เรานี่นอนแล้วบ่
หนึ่งศูนย์สี่
จังว่ายายพี่ว่าเอาเจ้า
ก็หลับแล้วบัดนี้
เฮ็ดหยังบัดนี้ใส่มุ้งใส่มุ้ง
คือมักคือข่อยแท้ข่อยมักตัวนี้แล้วยายพี่บ้าน
ไปซื้อน้ำเช้าก็ไปเปิดร้านเปิดร้านแล้วก็ไปหาเลาะหา
เลขวันที่หนึ่งนี่ว่าติ
ปะตู้
อืมฝันเรียกออกสองมือว่าฝันน่ะ
ก็ปล่อยมันซื่อซื่อปล่อยมันออกจากคอก
อื
โอ้
ม
เนี่ยงวดเนี่ยงวดวันที่หนึ่งนี้นะ
แล้วแต่
อืม
แล้วก็ลางเที่ยก็คันไปเกี่ยวหญ้าที่ก็ไปลางเที่ยก็บ่ไป
มันสิบ่ถูกเลขดังเพิ่นบ่ล่ะห่านี่
ฮะ
ไปกินข้าวหา
มันสิบ่ถูกเลขดังเพิ่นบ่ล่ะห่านี่
จักแล้วแต่ว่ากูฝันยามไหนเขาจะเรียกหลังนี้
เกี่ยวเป็นอยู่บ่ล่ะ
เกี่ยวเป็น
อืม
กินบ่อยากไปเกี่ยวมาเลย
ว่าจั่งซั้นเนาะ
ทั้งวันบ่ได้จักเที่ยน่ะ
เสียแรงที่ได้แต่แท้
หือ สู้ทุกข์สู้ยากมันสิ
บ่นุ่งเสื้อแขนยาว
ปีนี้ฝันดีตลอดนี่ตะวันบ่ได้
ออกตัวใดน้อ
มีแต่มันแบบมันแขนเสือมันนุ่งเสือมันสบาย
จักเที่ยวันถือจะเรียกหลังเขาบ่ขายให้
อืม
สบายเอง
หา <laughs> ผู้นั่งก็นั่งพี่น้องเอ้ย ผู้นอนก็นอน
โอ้ยมันหลับแล้วบัดนี้ตู
รับเราอีทูน่ะ
ไป ไป ไปทางพี้ นอน หาเหาให้หลาน
เอาอย่างดี
บ่แม่นคนป่วย คนนอนซื่อซื่อ
อยากนอน
<laughs> ยักษ์กุมภัณฑ์น้อย
อยากนอน
<laughs> มีเหาซั้นบ่
คนอย่างเขา
นี่ตัว
แม่ก็บ่อ้วน
โอ้
บ่ได้หาให้โดนเนาะ
พ่อก็บ่อ้วน
อืม
ไปยังค่อยมาใหญ่มาอ้วนนี่
เอาใส่ไข่มันบ่น่ะเออ
อืม
เอา
นี่ดอกเด็ดตัวใครยังอะไร
แตกอยู่เด้อ
แตกกันตัว
หัวกันเด้อบาดนี้
เอาเฮ็ดไปมาได้ฮอดโตพุ่นเด้อ
<laughs>
หาเขาบ่ให้หานี่เขาบ่ให้ฮีดเขาเก็บ
อืม เอา เอาใส่ใส่
ข้อยเห็นผู้ใดเฮิน ข้อยเห็นไผเหิน นี่แล้วใส่เฮาจั่งซี้แล้วหากะช่าง
อืม
ฮีดออกมาเอาใส่ปากกับกินกับหยำกับน่ะ
อืม
แตกป๊อแตกป๊อพะนะว่า
อืม
<laughs> ไปขี้เดียดเว้ยข้อย
เอาของเจ้าของยำมือเจ้าของมือมายำ
เอา
บ่ยำแม่นแหล้วข้อย
เดียว ของเจ้าของยำอยู่กว่า มันก็แตกป้อก็ท่วมถิ่มต้นแตกแล้วเนาะ
อืม เอาเต็งเอาสันเลขสี่หนึ่งหาหนึ่งยายผางอ่ะ รักยายผางร้อยเต็งหาหนึ่ง
โอ้ย เต็งหาหนึ่งให้
ฮะ
ให้ให้เต็งหลักหาข้อยว่าน่ะ
โอ้ ไอ้เต็งรักหา
เออ
เอา
อืมแตกป้อ
ก็จะได้ตัวหนึ่งสองตัวตัวเนาะเก่งๆตัว
สิซื้อเป็นร้อยตัวพันตัวก็ได้ตั่ว <laughs> ผู้มีเงินน่ะ
<laughs> ได้ยินบ่ล่ะยายดำ
คันผู้ค้ามีเงินปานนั้นผู้ค้าบ่ซื้อเลขน่ะ
เอา บ่ซื้อจั่งใด
บ่ซื้อแหล้ว
เฮ็ดให้หมู่ซื้อซื่อบ่ซั้น
เฮ็ดให้หมู่ซื้อซื่อ
โอ้ย
เอาไปเอามาเอาอีกใจน้อยอยู่อันนั้น
เอาอย่าลอยแหม
นี่เว้าไปเว้ามาก็เป็นซั้นบัดนี้ยาย
ข้อยก็บ่ซื้อจักงวดข้อยก็เฮ็ดให้แต่หมู่เจ้าซื้อแหม
อืม
ก็แม่นอีหลีนั่นตั่วล่ะ
<laughs>
สิมาลอยอิหยังล่ะถูกห้าหมื่นข้อยก็บ่ซื้อพอบาทน่ะ
เออ นั่นยายดำ
ก็ยังว่าเฮ็ดให้ซื้อ
คือว่าจั่งซั้น บาดนั้นว่าเต็งโลดหาหนึ่งติ
อืม
ห้าหนึ่งห้าศูนย์น่ะ
เอาไปเอามามันบอกมันเบิดทุกรักเนาะ
<laughs> โอ้ยว่ามาบอกสุดหลักบาดนี้ติ
หาวกระต่ายมันก็สิได้บ่
โอ้ สูตรละหลักหารก็มีแค่ศูนย์ห้าห้าหนึ่งห้าเก้าหั่นล่ะ
เสียเจ้าของไปเสียผู้อื่น
อืม
เจ้าของฝันใดก็ซื้อไปซั่น
เว้าพื้นว่าคันแล่นสูตรหลักน่ะวิ่งหาข้อยว่าน่ะ
อืม
แต่เข้าใจความหมายแหน่แหมล่ะความเว้าแหน่แหมล่ะ
จะไปเสียคนอื่นได้ก็เจ้าของ
เจ้าก็ซื้อตัวเจ้าฝันแนวว่าตาไฟจ้างเด็กน้อยมาดำนา <laughs> เดี๋ยวยาย
แม่นอีหลี
สี่หนึ่งแล้วเต็งเอาโลด มันออก อั่น สี่หนึ่งเจ็ดแล้วบัดนี้มันสิออก อั่น สี่หนึ่งหั้นล่ะ
เนาะต้องเป็นที่นึงเนาะ
เออ
งวดงวดนั้นงวดนั้นก็ออกสี่หนึ่งหนึ่งเนาะ
สี่หนึ่งหนึ่งมันก็ยังเป็นสี่หนึ่งเจ็ดเด้บัดเนี่ย
งวดบางนึงมาออก สี่หนึ่งเจ็ด
อืม
งวดนี้ก็จะมาออกสี่หนึ่งตัว
เนี่ยอันเนี้ยเต็งเอาเลย
มันก็บ่แน่ดิที่เราศูนย์เป็นหลักร้อยเนาะ
ฮะ
ศูนย์สี่หนึ่งก็ได้เนาะ
นั่น เป็นไดบาดเนี่ย พอใจบ่
บ่มีศูนย์มาเนาะ
นี่
เอ้าก็เจ้าก็ฝันว่าคนพ้นเป็นสร้างอันนี้
เอาสร้างน้ำเต็มพอวัน
สร้างมันก็ศูนย์ตัว
สร้างมันเป็นศีลบ่ได้เป็นศูนย์
มันบ่มีน้ำก็ได้ศูนย์เนาะยาย
เออ
สร้างมันเป็นแข้งบ่ เป็นมนๆบ่
มันก็เป็นม้วนเป็นที่แกแล้วมันเป็นผลตะมิดน่ะ
มันบ่มนเดะคันสี่แก่
ฮึนี่หมุนยังไง
อืม สร้างแข้งเรา
สร้างแข้งสร้างใส่เหลี่ยมไม้คือแต่กี้
อืม มันบ่มนเดะเป็นสี่
มันคือสาเนี่ย
อืมเออ
เออ
คันเป็นคือสามเป็นสี่
ไปโสกันตียังยาก
อืม เต็งเอาทำแหม
สร้างมันมีน้ำ น้ำก็เป็นหนึ่งอยู่แล้ว สร้างก็เป็นสี่ก็สี่หนึ่งคือเก่าหั้นแหล้วหนึ่งสี่คือเก่าหั้นแหล้ว
ข้อยไปส่องเบิ่งบัดเนี่ยเอามันมีน้ำอยู่ตัวมัน
คุณก็สี่
มันเนี่ย
อืม
อืม
พอเราเสียมไปก้นจอกจอกจอกเหมือนน้ำก็เต็มขึ้นเต็มขึ้นมันก็กว้างออกกว้างออก
<laughs> โอ้
ฝันน่ะ
อืมถือเสียมพร้อมมานี่น้ำเต็มจานแล้วก็ย่างมามาสั่นเลยกว่ากล้วย
อืม
อันเสียมน่ะน้ำขาว
อืม อืม เสียมก็เป็นหนึ่งเน้นน่ะ
ๆน้ำยังนี่เหรอ
เสียมก็สิบ่เป็นหนึ่งบ่สันตกลอกจั่งซั้นน่ะ
ต้นกล้วยก็เป็นหนึ่งคือกันมันสั้น
นี่
ไปสั่นไว้ต้นกล้วยแล้วก็มา
ต้นกล้วยสิบ่เป็นเก้าบ่ล่ะนี่
กล้วยคือเก่าตัวกล้วยเนาะ
บ่นี่มันสั้นขึ้นที่ดีจั่งซี้
นี่เป็นหนึ่งนี่
อืม
สั้นขึ้นที่ดีจั่งซี้ต้นมันแหม
เอ้า กล้วยกอกล้วย กอกล้วยนามเก้า
กอมัน
อืมเห็นแล้วมันมันตีบ่คือกัน
อืม
ข้อยว่ามันสั้นข้อยตีเป็นหนึ่งเลยข้อย
อืม เสียมเราก็เป็นหนึ่งหั่นละ เก้าสี่หนึ่งยาย นำมาโลด
เห็นบ่อั่นตัวแล้ววันว่าเอาค้อนติ่งไว้น่ะเนาะค้อนเป็นหนึ่ง
อืม เก้าหนึ่งห้าน่ะ
อืมว่านั่น
โอ้ ห้าหนึ่งเก้านั่นออกน่ะ
อืม
คนแต่ละคนฝันบ่คือกัน
อืม เที่ยวนี้เราก็ยังมาบอกเราอยู่เด้เขาคือซื้อเก้าสี่หลายแท้มันน่ะ
คือปืนเนี่ยคนฝันว่าได้ยิงปืนเนี่ยแม่นบ่คันปืนยาวน่ะข้อยจะตีใส่เจ็ดเพิ่นตีแปดน่ะเอ้า
อืม
ปืนสั้นข้อยตีเป็นแปดน่ะ
อืม
ฝันบ่คือกันนี่คนน่ะ
ปืนสั้นเจ็ดปืนยาวแปดตำรวจไปเจ็ด
อืมเบ็ดก็เจ็ด
ตำรวจเป็นเจนว่าจำไว้
มางั้นตำรวจจับบ่ถูกเลขติบ่
มันเป็นเจ็ดแต่ใดตำรวจน่ะ
อืม
โอ้ ดีใส่เจ็ดก็ถูกอยู่เดะเนาะ
จื่อไว้ว่าตำรวจจับมันเป็นเจ็ดยามไหน
โอ้ยคันมันนั่นคันคือเล่นเลขตั้งแต่กี้นี่มันเป๊ะๆพู้นน่ะยายเอ้ยข้อยก็บ่ซื้อเป็นเป็นปีแล้วเนาะ
อืม
เขาซื้อย่างละอีกสิบตัวจักบาทงบจากพันสองพัน
เจ้าซื้ออย่างละสามตัวเจ้าเบิดจักบาทบั่งหั้นน่ะพันเท่าใดพันเจ็ดบ่รึพันแปดข้อยได้ยินเจ้าเว้าอยู่น่ะ
สามสิบตัวน่ะ
อืม
ลอกสลิงน่ะ
สามตัว
โอ้ลอกสลิงน่ะ
อืม
สามหมื่นพันเจ็ดพันแปดน่ะ
เจ้าว่าพันเจ็ดนี่บ่ถึงแปดดอก
แต่ว่าเที่ยวนี้มันน้อยกว่าเก่าบ่บัดนี้
เอาว่าอะไรกลับมึงนึงน่ะเพิ่นลอกสลิงบ่กลับเด้มันคันกลับมันหลาย
เลาบ่กลับ
บ่แม่น เที่ยวนี้มันน้อยตัวกว่าเก่าบ่
ทำก็
มันส่ำเก่า
โอ้ มันส่ำเก่า
ซื้อเบิดล็อกน่ะมันส่ำเก่า
ขั้นขั้นกลับมึงนึงก็เสียกำไรเห็นสามพันสี่พันอยู่เนาะ
อืม
อืม
เอานั่ง
อืม
อืม
บัดนี้บ่กลับ <laughs> ก็เลยหลบ
แต่ว่าหลักศูนย์นี่ส่วนมากมันบ่ค่อยได้กลับดอกยายมันมาปิ้นซื่อซื่อมันเอาสับกัน
อืม เอาโซกันไป สรุปแล้วก็เต็งเอาโลดห้าหนึ่ง